วันนี้ทางช่อง CAPTAIN PANDA นำข้อมูลต้องรู้มาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันครับ วัคซีนโมเดอร์นาผลข้างเคียงมีอะไรบ้างใครควรฉีดไม่ควรฉีด จากกรณีสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากำลังจะอนุมัติวัคซีนโควิด สิบเก้า ของโมเดอร์นาโดยคาดว่าจะขึ้นทะเบียนภายในเดือนพฤษภาคมนี้ ส่งผลให้ทางโรงพยาบาลเอกชน เตรียมนำเข้าและเปิดให้บริการแก่ประชาชน ซึ่งคาดว่าล็อตแรกจะถึงไทยปลายเดือนพฤษภาคมนี้สำหรับวัคซีนโมเดอร์นาในเว็บไซต์ของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งสหรัฐอเมริกา Center for Disease Control and Prevention หรือ ซี ดี ซี ได้เปิดเผยรายงานข้อมูลและความปลอดภัยของวัคซีนตัวนี้ไว้ดังนี้ รายละเอียดของวัคซีนโมเดอร์นาชื่อ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ หนึ่งสองเจ็ดสาม บริษัทผู้ผลิต โมเดอร์นา ที เอ็กซ์ ประเภทวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีวัคซีนรูปแบบใหม่ที่พัฒนาขึ้นเพื่อป้องกันโรคติดเชื้อ จำนวนโดส สอง เข็มห่างกัน หนึ่ง เดือน ยี่สิบแปด วัน ใครควรฉีดวัคซีนโมเดอร์นาถูกแนะนำไว้สำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ใครไม่ควรฉีด ผู้มีโรคภูมิแพ้รุนแรงเฉียบพลัน อนาฟิแล็กซิส เป็นอาการแพ้ที่รุนแรงและเป็นอันตรายถึงชีวิต ซึ่งเกิดขึ้นไม่บ่อยหลังจากการฉีดวัคซีน หรือผู้มีอาการภูมิแพ้ที่มีปฏิกิริยารุนแรงเมื่อร่างกายได้รับสารกระตุ้น เช่นยาหรืออาหารบางอย่าง ผู้มีอาการแพ้หลังฉีดวัคซีนเข็มแรกไม่ควรฉีดเข็มที่สอง โดยอาการสามารถเกิดขึ้นทันทีหรือภายใน สี่ ชั่วโมง หลังจากได้รับวัคซีน ผลข้างเคียงที่อาจเป็นไปได้ บริเวณแขนที่ถูกฉีดวัคซีน ปวดมีรอยแดงบวม ร่างกาย มีอาการเหนื่อยปวดหัวปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหนาวสั่นมีไข้วิงเวียนคลื่นไส้ โดยปกติผลข้างเคียงดังกล่าวจะเกิดขึ้นใน หนึ่งถึงสอง วันหลังจากฉีดวัคซีน แต่ควรจะต้องดีขึ้นหลังจากนั้นในระยะเวลา สองถึงสาม วัน จากการเฝ้าติดตามโดยระบบรายงานเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ของวัคซีน ช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากผู้ได้รับวัคซีนโมเดอร์นาโดสแรกจำนวน สี่ล้านสี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหก รายพบว่ามี สิบ ราย เกิดภาวะภูมิแพ้รุนแรงเฉียบพลัน อนาฟิแล็กซิส หรือคิดเป็นอัตรา สองจุดห้า รายต่อ หนึ่ง ล้านราย โดย เก้า รายเกิดอาการภายใน สิบห้า นาทีหลังฉีดวัคซีน แต่ทั้งนี้ยังไม่มีรายงานการเสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับการเกิดภาวะภูมิแพ้รุนแรงเฉียบพลันดังกล่าว ข้อมูลความปลอดภัยพบว่าวัคซีนก่อให้เกิดผลข้างเคียง โดยพบได้บ่อยแต่ส่วนใหญ่มีอาการไม่รุนแรงถึงปานกลาง ผลข้างเคียงทั่วร่างกายประเภทไข้หนาวสั่นอ่อนเพลียและปวดศีรษะพบได้บ่อย หลังจากได้รับวัคซีนครั้งที่สอง การทำงานของวัคซีน หลังจากได้รับครบ สอง โดสมีประสิทธิภาพ เก้าสิ สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในการป้องกันโควิด สิบเก้า ที่ได้รับการยืนยันในการทดลองทางคลินิก มีประสิทธิผลสูงในกลุ่มคนหลากหลาย ทั้งอายุเพศเชื้อชาติและกลุ่มชาติพันธุ์ รวมถึงในกลุ่มบุคคลที่มีโรคประจำตัวบริษัทเผยข้อมูลการทดสอบล่าสุดพบว่าการให้วัคซีนกระตุ้น booster dose ปริมาณ ห้าสิบ ไมโครกรัมกับผู้ที่เคยได้รับวัคซีนไปแล้ว ช่วยเพิ่มแอนติบอดีที่ตอบสนองต่อไวรัสสายพันธุ์กลายพันธุ์ บี หนึ่งสามห้าเอ็ด จากแอฟริกาใต้และ พี หนึ่ง จากบราซิล ซึ่งเป็นสองสายพันธุ์ที่แพร่กระจายในสหรัฐอเมริกาและประเทศอื่นๆ ขอบคุณข้อมูลจาก ซี ดี ซี และ ซี เอ็น บี ซี หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ